ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินคืนให้กับผู้ประกันตนม สี่สิบ ซึ่งได้รับส่วนลดเงินสมทบรายเดือนจากรัฐบาลตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หกสี่ ย้อนหลังจนถึงเดือนกรกฎาคมปี หกห้า นะครับ ก็ได้รับส่วนลดเดือนละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านจ่ายเต็มราคานะครับ ยังไม่ได้หักส่วนลด แต่ว่าตอนนี้ก็จะหักส่วนลดและจ่ายเป็นเงินโอนคืนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารของท่านที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ โดยจะได้รับชุดแรกนะครับ ในช่วงวันที่ แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้สำหรับท่านที่ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า ส่วนท่านที่ผูกพร้อมเพย์หลังจากวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า และผูกสำเร็จภายในวันที่ แปด กันยายน หกห้า ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในชุดที่สอง ก็คือระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายน หกห้า นี้ ส่วนท่านที่ไม่มีบัญชีธนาคารหรือประสงค์จะรับเงินสดจากทางประกันสังคม ขอให้ท่านติดต่อได้โดยตรงกับประกันสังคมในพื้นที่นะครับ ก็จะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอก แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ จะมีการตรวจสอบข้อมูลและนัดหมายให้ท่านมารับเงินสดต่อไปนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับเงินคืนประกันสังคม ม สี่สิบ ส่วนที่จ่ายเกิน สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก หรือติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศครับ